การเป็นหัวหน้างานเนาะ คือบางทีอะเราก็แบบว่า เลือกเวลาไม่ได้ คือปกติจะทำงานตั้งแต่ตื่นนอน ประมาณห้าโมงเย็นหลังห้าโมงเย็นก็เออมาให้อาหารปลา มาแบบรีแลกซ์ว่ายน้องว่ายน้ำนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ เนื่องจากว่าเออตัวแทนอ่ะเขาว่างในช่วงห้าโมงพอดีเลยหลังเลิกงานนะคะ ข้าเจ้าก็ต้องเสียสละเวลาเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ว่ายน้ำอะไรก็คุยไปให้อาหารปลาไปก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็ ขึ้นไปอาบน้องอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ คือการเป็นหัวหน้าเนี่ยมันจะต้องเสียสละเยอะ กว่าอาชีพ การเป็นแค่พนักงานบริษัทหรือเป็นลูกน้องหรือเป็นแค่ตัวแทนนะคะ แต่ข้าเจ้าเนี่ยเป็นการทำงานออนไลน์ไงคะ ออนไลน์คือตัวแทนน่ะก็จะเห็นว่าอุ๊ย อยู่ให้อาหารปลาฮึอยู่ไอเป่าคุยฮึว่ายน้ำเฮ้ยอยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่ คือตัวแทนก็เลยคิดว่าอุ้ยหัวหน้าไม่ได้ทำงานหัวหน้าโคตรสบายเลยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยข้าเจ้าทำงานออนไลน์เนาะอยู่ตรงไหนข้าเจ้าก็ทำงานขนาดนั่งห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำก็ทำงานเดินเข้าลิฟต์ก็ทำงานนะคะ คือมันจะอยู่แบบหน้าจอแทบตลอดเวลาจนกว่าจะนอนนะคะ แต่ว่าตัวแทนที่เขาไม่ได้ออนไลน์ไลฟ์สไตล์แบบข้าเจ้าหรือไม่ค่อยได้ contact กับข้าเจ้าไงเขาก็จะไม่เข้าใจอ่าแต่ตัวแทนที่เขาดีลงานกับข้าเจ้าอยู่ตลอดนะคะ อย่างมาแชร์หน้าจอมาคุยกันมาสอบถามนั่นนู่นนี่ ตัวแทนก็จะเข้าใจว่าหัวหน้าไม่มีเวลาว่างเลยหัวหน้ายุ่งตลอดเวลานะคะ แต่ตัวแทนที่เขาแบบไม่ค่อยได้ส่งงาน แล้วก็ไม่ได้ใช้งานออนไลน์เขาก็จะไม่เข้าใจก็ต้องเอ่อให้อภัยเขาหรือบางทีแบบอืมบางทีถ้าทำงานจริตไม่ตรงกันค่ะ ตัวแทนก็อาจจะต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนไปทำงานกับทีมอื่นที่เขาแบบว่าไม่ได้ถนัดออนไลน์เหมือนข้าเจ้านะคะ แต่ตัวแทนในทีมข้าเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบระบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องเสียเวลาแล้วบางเรื่องเนี่ยเจอกันเนี่ยคุยกันแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องไงแต่พอแบบ คุยกันแบบออนไลน์แบบเนี้ยเขาไม่เข้าใจเขาก็ย้ำๆซ้ำๆแล้วก็ถามกันไปถามกันมาจนกว่าเข้าใจอย่างเมื่อกี้ก็ แชร์หน้าจอคุยกันนะคะคุยกันจนแบบ จะจบงานจนกว่าจะเสร็จซึ่งก็ใช้เวลานานแต่ทีนี้ก็ มันอยู่หน้าจอแล้วมันมีภาพทั้งภาพทั้งเสียงอ่ะอันนี้เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตัวแทนก็จะสามารถที่จะรู้เรื่องแล้วก็เก็ตไวจนสามารถส่งงานอนุมัติโดยที่ยังคุยกันไม่จบนะคะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยพอข้อมูลถึงบริษัทปุ๊บ เอ ไอ อนุมัติให้ทันทีในเคสที่ normal เพราะการอนุมัติกรมธรรม์ไวข้อดีคือลูกค้าได้รับความคุ้มครองทันทีนะคะดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องแบบรวดเร็วในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตของเรา แล้วก็หลังจากขายเสร็จคุณก็ต้องบริการหลังการขายด้วย อย่างเมื่อคืนลูกค้าโทรมาตีหนึ่งข้าเจ้าก็ต้องตื่นมารับโทรศัพท์โทรไปหาโรงพยาบาลเคลียร์ให้ลูกค้านะคะ ในบางรายที่มีปัญหาเรื่องการเคลมหรือลูกค้าอาจจะตกใจกลัวเคลมไม่ได้เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปจะใช้ได้ไหมอะไรอย่างนี้งั้นคุณเป็นตัวแทนเนี่ยนะคะ ถ้าคุณจะทำแค่เพื่อเงินเห็นแก่เงินจะเอาแต่เงิน คุณไม่สามารถเป็นตัวแทนได้คุณต้องเปลี่ยนอาชีพอื่น คุณก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ ดังนั้นนะคะการเป็นตัวแทนคุณจะต้องใส่ใจ คุณจะต้องมีหัวใจบริการ คุณจะต้องพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าได้ตลอดเวลาแต่การเป็นหัวหน้ามันก็ต้องอีก skill หนึ่ง คุณก็ต้องพร้อมบริการตัวแทน คุณจะอ้างว่าอ๋อหัวหน้าเพลียบางวันข้าเจ้าเพลียมากเพราะข้าเจ้าแบบไม่ได้พักเลย แต่ตัวแทนบอกว่าหัวหน้าว่างห้าทุ่มนะ ข้าเจ้าอยากจะนอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มอ่ะข้าเจ้าก็ทำไม่ได้ ก็ต้องรอห้าทุ่มนะคะแล้วก็ต้องทำอย่างอื่น แล้วก็เวลาตัวแทนสอบถามอะไรมาหัวหน้าต้องมีไหวพริบแก้ปัญหาให้ตัวแทนอย่างเมื่อกี้ตัวแทนเปิด ไอเอกสารในหน้าจอตัวเองไม่ได้ เอ๊หัวหน้าก็บอกส่งมาสิเดี๋ยวหัวหน้าลองดูอ่ะก็เปิดจากหน้าจอของหัวหน้าเออเปิดได้อย่างเงี้ยคือมันเป็น skill เป็นไหวพริบไงที่หัวหน้าต้องมีมีมากกว่าการเป็นตัวแทนอ่ะเพราะว่าตัวแทนเราแค่มีกับลูกค้าแต่พอเป็นหัวหน้าคุณจะเจอแบบสารพัดคนเนื่องจากตัวแทนก็จะมีลูกค้าของเขาและปัญหาใหม่ๆเยอะมากที่คุณไม่เคยเจอนะคะดังนั้นก็อาจจะเป็นการทำงานสไตล์แบบข้าเจ้านะคะ